สวัสดีครับ
ดีเซลเล็กนะครับ
ครับ
วันนี้เราเจอใครดีเซลเล็ก
เพชรสีทองครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอวันนี้ร้อยเท่าไหร่
122ครับ
หายไปสักกี่เดือนเนี่ย
2 เดือน
พักร่างกาย
ครับ
วันนี้เอาใหม่นะ
ครับ
เวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
มาไปเช้าเป็นไงบ้าง
ผ่านทีเดียวผ่าน
ก็ซ้อมเพชรยินดีเหมือนเดิม
ครับ
กี่วันนะเบ็ดเสร็จรอบนี้
ก็เดือนหนึ่งได้
เดือนนะ
ครับ
ชกมวยถึง300ไหมนี่ เกือบๆนะ
เกือบ
สามไฟหลังของเราเป็นไงมาผลงานช่วงหลังๆมา
ก็ แพ้ 2ชนะ1
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
122
รอบนี้ก็คุมกี่โลได้
5-6 โลได้ครับ
เราเจอยาวแล้ววันนี้นะของเราประเภท
ครับ ก็ได้หมดครับ
ได้หมดนะเพชรสีทองนี่ก็น่าจะฝีมือนะ
ครับ ครับ
สูงนะ
ครับ
เคยเจอมาแล้วมั้งอย่างนี้ยาวๆอย่างนี้
ไม่อ๋อยาวๆเคยเจอครับ
อ่ะเราเด็กจากจังหวัด
ตังครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์ในวันนี้
ครับก็ฝากทุกคนครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
น้องชาย
ครับสวัสดีครับ
เพชรสีทองวันนี้เจอกับดีเซลเล็กนะไม่น่าจะเคยเจอนะ
ไม่เคย
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ 122ลดไปเท่าไหร่เมื่อเช้า
122ครับ ลดไป จุดแปดครับ
ตัวนี้ผ่านเรียบร้อยไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
พร้อมอยู่สว่างกลินกับ
กี่วันนะซ้อมมา
3 อาทิตย์ครับ
เราไงฝีมือหรือมวยเข่า
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือเห็นพี่เขาไม่เข้าประเภทยังไง
ก็ครบเครื่องครับ
ขบเครื่องนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
174ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
61 24ครับ
ชกมารวมๆ 100 กว่านะสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
100 กว่าครับ ชนะ2แพ้1
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้ชายโทนครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
122ครับ
วันนี้ก็122นะคุมกี่โลได้อะ
ประมาณ 5-6 โล
ก็พอสมควรนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์ในวันนี้
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับ